สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าคลิปนี้ครับเรามี โตโยต้าหัวจรวดครับมาชี้เป้ากันหนึ่งคันครับคันนี้เป็นตัวหลังคาสูงช่วงยาวนะครับ ก็เป็นรถปี สองพันห้า ครับรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้เป็นรายละเอียดที่เจ้าของรถลงไว้นะครับส่วนรายละเอียดเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องเดิมดีเซลนะครับ ห้า แอล ครับ สามพัน ซีซี นะครับ เครื่องปกติครับใช้งานได้ปกติน้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับความร้อนนี่ก็ปกติครับวิ่งทางไกลได้สบายครับเกียร์นี้เป็นเกียร์ธรรมดาครับเข้าได้ปกติครับสมบูรณ์ไม่หลุดครับ แล้วก็สภาพสีสันนี่ก็ตามอายุการใช้งานครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ครับภายในนี้แต่งแนว วี ไอ พี เต็มระบบครับคอนโซลก็ยังสวยนะครับ คันนี้ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับใครสนใจก็สามารถติดต่อ ไปได้เลยครับผ่านลิงก์ Facebook เจ้าของรถด้านล่างคลิปนะครับมีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยครับอยู่ในลิงก์นะครับ ก็ถูกใจไงก็แนะนำให้ไปดูจริงๆกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินด้วยนะครับคันนี้ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โอเคคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้พลาดผมสักคลิปนี้สวัสดีครับ